ก่อนจะเฮ็ดก็ไหว้ครูบาอาจารย์ก่อน สาธุ คลิปนี้แตกล้าน แตกแสน แตกล้านเด้อ ได้เงินแสนเงินล้าน บ่โยนกระทะดอกพี่น้องครับ <laughs> เอ้า ขอพรเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นพี่น้องครับ เริ่มกันเลย ใส่น้ำมันก่อนพี่น้องครับ น้ำมันหมู คลิปบ้านๆ พี่น้องครับ อาหารบ้านๆ แต่ว่าขึ้นภัตตาคารนี่ดอกเลยเพิ่นว่านี่ ผัดไก่ผัดหมูนี่ใส่หน่อไม้นี่ก็ได้ อากาศร้อนพี่น้องครับ คักอยู่ โอ้ย ไก่ไฟ บางผู้บางคนก็ว่า โอ้ย คิดเองนะ เฮ็ดแต่กับข้าวไปลอกเลียนแบบเขา เอ้า ถ้าเกิดว่าเฮ็ดกับข้าว พ่อแม่ข่อยก็ลอกเลียนแบบเขาตั๊วเนาะ แต่ว่าบ่ถ่ายผู้ใดเบิ่งซื่อดอกพี่น้องเนาะ เอา เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องครับ อย่าไปคิดอิหยังมากมาย ไปที่บ้านเลยก็ซ่าง มันก็มีแต่คนหวังดีเฮาแน่ บ่หวังดีเฮาก็มีพี่น้องครับ นี่ ใส่พริกแกงพี่น้องครับ บุ้ย ผู้ใดเบิ่งคลิปเฮากับพี่น้องเฮาละ พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเฮาเบิ่งคลิปให้ บ่สนับสนุนกันละไผสิสนับสนุนกันเนาะ ถ้าแต่เงินสิออกนำกัน แต่ว่าบ่ซอยกันมันก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเนาะ นี่ครับพริกแกงครับ ย่านบ่เผ็ด ตำพริกซะอีก เอาพริกสดตำซะอีกครับพี่น้องครับ ให้เสียสวรรค์โลกนี่บ่มีหยังปานใดง่ายๆ พี่น้องครับ บ่ได้มาง่ายๆ ดอก อุ้ย แตกแซวซะ มันนี่สิผัดน้ำคลุกคลิกจักหน่อยพี่น้องครับ ใบผัดอยู่ พอได้แสบตา มันบ่แสบตาหยังพี่น้องครับ มันแสบตาเพราะว่าไอ้อะ มันเป็นไม้ปวก ปวกกินไม้ เวลามันถืกไฟ มันก็เข้าตาคนนั้นคนนี้เฮาพี่น้องครับ มันก็เลยแสบตาเป็นเรื่องธรรมดา โอ้ น้ำมันหมูหมดเลยเด้นะ มันเคยซื้อมาเจียวไปล่ะพี่น้องครับ โอ้ เผ็ดคัก กับข้าวบ้านๆ พี่น้องครับ มาดิ มีความสุขอยู่เลยพี่น้องครับ ได้เฮ็ดกับคงกับข้าวให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนี่ เนี่ย ใส่ลงไปครับ <coughs> โอ้โห หอมพี่น้องครับ หอมหอม บ่ต้องห่วงพี่น้อง เขาดังเลยบัดเนี่ย <laughs> ตาแตก ก็ถามว่ากินได้บ่นี่ ข้อยก็เฮ็ดกินพี่น้องครับ ข้อยก็เฮ็ดกินนี่ละ ข้อยก็เฮ็ดลงคลิปพร้อม บ่ได้เฮ็ดโซ่เด้นี่ เฮ็ดกิน เฮาก็ถ่ายเฮ็ดคลิปพี่น้องครับ เป็นช็อตเป็นตอนพี่น้องได้เบิ่งกัน แม่นบ่ล่ะ มาม่า มาม่า เอากระปุกน้ำตาลให้หน่อย ลืมกระปุกน้ำตาล ให้เพิ่นเอากระปุกน้ำตาลให้ ค่อยๆ ผัดพี่น้องครับ เห็นบ่ ปรุงน้ำตาลให้หน่อย ลืมปรุงน้ำตาลนี่ล่ะ เข้ามา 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 ย่างดีๆ ล้มคุก <laughs> ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้องครับ นี่ ซอสหอยนางรม นี่ อากาศกะฮ้อนพี่น้องครับ เรื่องกินเรื่องหยังกะระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระวังท้องเสียครับ มันบ่เสียไปใส่ดอกอาทิตย์พร บ่สิว่าบางคู่บางคนก็ได้ บ่เสียแล้วมันสิได้ไปหาหมอนี่แหล้ว การกินการนั่นการนี่ก็เบิ่งครับ หม่องด้านใดมันเฮ็ดอาหารการกิน เอ๊ะ มันถูกลักษณะบ่น้อ เพิ่นว่า เฮาก็ต้องเบิ่งพี่น้อง มันจอจั่น นี่ล่ะหม่องเฮ็ดกับข้าวข่อยพี่น้องครับ เฮ็ดกินซุมื้อ แต่ว่าข่อยบ่เคยได้ถ่ายลงซื่อๆ หรอก ใส่น้ำล้างครกลงไปพี่น้องครับ น้ำมันส่งแห้ง ข่อยก็ส่งแสบตาได้พี่น้องครับ ใส่ฟืน คลิปบ้านๆ พี่น้องครับ